Mazda 2 ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น 1.5 Speed Sport ปี 2012 ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Minor Change ของ Mazda 2 แล้วนะคะ จะได้เซ็นเซอร์ 2 จุดนะคะ พิมพ์ให้ราคาคันนี้ไปเลยค่ะที่ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพิมพ์นะคะ ช่วงเซลล์มาช่วยขายรถเนาะจากเต็นท์ TK Good Car นี่เลย วันนี้พิมพ์เอาใจวัยรุ่นนะคะ มานำเสนอรถ Mazda 2 ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น 1.5 Speed Sport ปี 2012 ค่ะสำหรับวัยรุ่นขาซิ่งกันเลยนะคะ มาสำหรับอยากดูแล้วมาเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพิมจะมาเริ่มที่ไฟหน้านะคะโคมไฟหน้าสวยงามเป็นไฟไฮโดรเจนนะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Minor Change ของ Mazda 2 แล้วนะคะ เป็นตัว Spirit Sport นะคะ มาเริ่มมาดูกันที่กระจังหน้ากระจังหน้าสวยงามไม่มีรอยแตกลายมานะคะ แล้วก็ได้โลโก้ Mazda สวยๆ ชุดแต่งสเกิร์ตคันนี้จะได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันค่ะ ตัว Minor Change เนี่ยจะสังเกตจากกระจังหน้าด้านในนะคะ จะเป็นสีตัดกับตัวรถ ซึ่งอันนี้จะสังเกตได้ง่ายนะคะ เพิ่มความสวยงาม อาจจะได้ตัวกระจกข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ มาต่อกันที่กันศาสตร์นะคะ จะเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถในการโฉบเฉี่ยวนะคะ ตัวนี้จะได้สีขาวมุกเรียบสวยเนาะ ตามพิมพ์มาต่อกันเลยค่ะ มาถึงล้อนะคะ เป็นล้ออัลลอยขอบ 16 ยางดอกหนา 4 เส้นปี 2019 นะคะ ล้ออัลลอยนี้จะเป็นล้อเดิมจากตัวโรงงานเขาเลยโดยตรงค่ะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน เพิ่มความสวยงามเนาะ โคมไฟด้านหลังค่ะ เป็นโคมไฟเดิมๆของตัวรถเลย มาถึงโลโก้ของ Mazda 2 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นโลโก้ที่สวยงามนะคะ ตัว Spirit Sport เนี่ยจะได้เซ็นเซอร์ 2 จุดนะคะ มาถึงตัวไฟเบรกดวงที่ 3 พร้อมสปอยเลอร์หลังเพิ่มความสวยงามนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะของตัว Mazda นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าได้สเกิร์ตหลังค่ะ พร้อมไฟทับทิมตัวนี้นะคะ เพิ่มเข้ามาเพิ่มความสวยงามสปอร์ตค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูรอยอาร์ตของตัวรถกันนะคะ ตรงนี้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้สำหรับลูกค้าเนาะรถประมาณ 10 กว่าปีละเรามาดูรอยอาร์ตค่ะ เป็นรอยอาร์ตเดิมโรงงานนะคะ จะมีประมาณนี้เนาะ นะคะ ที่สามารถเปิดดูได้เลยค่ะ ค่ะมาถึงประตูหลังนะคะ รอยอาร์ตโรงงานของเขาเนาะเดี๋ยวคุณจะพามาดูกัน เราสังเกตง่ายๆอย่างที่บอกค่ะ ว่ารอยอาร์ตเดิมโรงงานก็ยังจะคงอยู่เนี่ยจ้ะ อาร์ตเดิมมาของเขานะคะ จะประมาณนี้ค่ะมาถึงตัวด้านท้ายของตัวรถนะคะสำหรับตัว Mazda 2 เนี่ยส่วนใหญ่วัยรุ่นจะนิยมเป็นแฮชแบ็ก5ประตูกันเพื่อเพิ่มความโฉบเฉี่ยวนะคะ มาเดี๋ยวพิมพ์พามาดูด้านในเลยว่าวางของได้เยอะเพียงไหนนะคะ ตัวนี้ จะมียางอะไหล่อยู่ครบนะคะ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลย เพิ่มความมั่นใจให้สำหรับลูกค้าที่กังวลว่ารถ 11 ปี มีอุบัติเหตุหนักไหม คุณดูตรงนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเพิ่มความมั่นใจก็คือตัวนี้จะเป็นสภาพเดิมๆจากโรงงานมาโดยตรงเลยค่ะ โอเคค่ะไปเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันเนาะ ตัวห้องเครื่องเนาะจะได้แผงกันความร้อนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ Mazda ยังสวยงามอยู่ครบเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นมอก.ซึ่งไม่มีขายนะคะ ตัวนี้จะเป็นเดิมของเขาโรงงานเลยค่ะ หัวน็อตสวยงามไม่มีรอยแกะรถ10ประมาณ 11 ปีแล้วรถยังแบบค่อนข้างจะสวยงาม เรียกได้ว่าคันนี้เป็น นิพพานรถยนต์มือสองเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สภาพโดยรวมยังค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะพี่จากรถ 11 ปีการใช้งานโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นภายในยังแน่นกิ๊บอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวพิมพ์จะพาเข้ามาดูด้านในกันเนาะว่าสภาพเป็นยังไงนะคะสำหรับรถ 10 ปีนะ มาค่ะ ตามพิมพ์เข้ามาเลยนะคะสำหรับสภาพด้านในนะ คันนี้ตัวพวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กระบบกระจายแรงเบรกนะคะสำหรับตัว Spirit Sport นะคะจะเพิ่มฟังก์ชันตรงนี้มา ซึ่งเป็นฟังก์ชันปรับตัวนี้ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ หัวเกียร์สวยงามนะคะรถ 10 ปีหัวเกียร์ยังแบบสมบูรณ์ ภายในไม่มีรอยขีดข่วนเนาะตัววิทยุปุ่มปรับแอร์นะคะ ตัวเก๊ะของเขาจะประมาณนี้ค่ะ จะได้ตัว Airbag สองฝั่งเลยสำหรับตัวนี้นะคะ มาถึงตัวเบาะตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้ากึ่งกำมะหยี่ตัดเพิ่มความดุดัน เพิ่มความสปอร์ตด้วยลายเส้นสีแดงนะคะ โอ้สำหรับตัวนี้จะได้ที่วางแก้วค่อนข้างจะเยอะ ด้านหน้าก็จะมีหนึ่ง เนาะแล้วก็ที่วางแก้วประมาณ 3-4 จุดสำหรับวัยรุ่นที่จะพาเพื่อนๆออกทริปอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ ด้านหลังนั่งสบายไม่เบียดมากนะคะ ก็จะนั่งได้ประมาณ 3 คนสำหรับวัยรุ่นที่ต้องการผ่อนสบายๆใช้งานในเมือง คันนี้ต้องตอบโจทย์แล้วล่ะมาต้องจบละคันนี้ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว Mazda 2 คันนี้ที่พิมพาดูสภาพโดยรวม ซึ่งถ้าเทียบกับรถ 11 ปีแล้วคันนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นนิพพานรถยนต์มือ 2 ได้เลย มาถึงตอนที่ทุกคนอยากจะรู้กันแล้วเนาะสำหรับคันนี้ถ้าซื้อตอนนี้นะคะ พิมพ์ให้ราคาคันนี้ไปเลยค่ะที่ สำหรับในเรื่องของการผ่อนค่ะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 บาทต่อเดือนเองนะคะ มาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆ 4,000 ตอบโจทย์คนในเมืองนะคะ ถ้าสมมุติว่าวัยรุ่นที่อยากจะมีรถคันแรกเพิ่งฝึกหัดขับเนาะเพิ่งฝึกหัดขับในระยะใหม่ๆ เรียนจบเพิ่งเริ่มทำงาน ผ่อน 4,000 ดอกเบี้ยต่ำต้องคันนี้แล้วล่ะค่ะ ฝาก FC ทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรถยนต์มือสอง ซึ่งเป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ ให้กับเต็นท์ TK Good Car ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ